นี้นะครับคุณรวีวรรณ สมรภูมิได้มีโอกาสไปสนทนาพิเศษกับคุณอนุสิษฐ คุณากรเลขาธิการสภาความมั่นคงแห่งชาติคนใหม่ ซึ่งก็ได้ให้ความมั่นใจนะครับว่าการพูดคุยสันติสุขจะสำเร็จในรัฐบาลชุดนี้ และจะเริ่มต้นหลังจากนายกรัฐมนตรีเดินทางเยือนมาเลเซียอย่างเป็นทางการ 1 ธันวาคมนี้ครับ
สิ่งที่ท่านเลขามองว่าเป็นอุปสรรคในการแก้ไขปัญหาในพื้นที่ภาคใต้นี่เป็นเรื่องของอะไรอะคะ
อุปสรรคมันคือวิธีคิดนะฮะ
ค่ะ
เป็นแนวคิดซึ่งผมคิดว่าอาจจะยังไม่ตรงกัน นะ การพูดจาหารือเพื่อหาคำตอบที่ตรงกันเนี่ย เป็นเรื่องที่สำคัญที่สุด แล้ว คำตอบที่ตรงกันนั้นเนี่ยไม่ใช่เป็นคำตอบ ของกลุ่มใดกลุ่มหนึ่ง แต่ต้องเป็นคำตอบของคนส่วนใหญ่ ที่อยากจะเห็นความสงบความสันติ
ท่านเลขามีแผนอย่างไรแล้วก็ตัวนายกรัฐมนตรีเองได้มีการลงนามแต่งตั้งคณะพูดคุยหรือยังคะตอนนี้
เรื่องลงนามยังนะฮะ
ค่ะ
ยังนะฮะก็เพียงแต่ว่าท่านคงรอการตัดสินใจที่ดีที่สุดนะครับเพื่อจะให้กระบวนการหรือแผนที่ท่านคิดว่าน่าจะเกิดประโยชน์ต่อการแก้ไขปัญหาเนี่ย จะไปในทิศทางที่ดีและก็เหมาะสมนะครับซึ่งอันนี้ก็รอคำตอบจากท่าน ส่วนแผนในเรื่องของการพูดคุยเนี่ยสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือ จะต้องสร้างความเชื่อมั่น นะครับจะต้อง สร้างความเข้าใจ นะครับในกระบวนการของการพูดคุยตั้งแต่เริ่มต้นเลยว่า จุดสำคัญก็คือ ในกลุ่มผู้ ก่อเหตุและใช้ความรุนแรงเองกับกลุ่มคณะ พูดคุยในส่วนที่รัฐบาล ที่จะจัดตั้งขึ้นไปเองเนี่ย คงจะต้องมีความเชื่อมั่นต่อกันว่าการพูดคุยเหล่านี้เนี่ยมุ่งหวังเพื่อนำมาสู่ความสงบความสันติ ในพื้นที่ในชุมชน จริงๆแล้วเนี่ยการพูดคุยหรือการแสวงหาทางออกเนี่ยต้องทำทุกกลุ่ม นะครับ ในครั้งที่แล้ว การพูดคุยใน ผมไม่แน่ใจว่า มีกี่กลุ่มนะฮะแต่ดูเหมือนกระแสข่าวบอกว่ามี
ค่ะ
BRN แต่จริงๆแล้วผมเชื่อว่าคนที่เห็นต่างเนี่ยมีอีกตั้งมากมาย แล้วคนที่ไม่เข้าใจถูกชักจูงถูกชักนำ นะครับหรือได้รับข้อมูล ที่อาจจะสร้างความไม่เข้าใจ หรืออาจจะเข้าใจไปในทิศทางที่คิดว่าถูกต้องเนี่ย ผมคิดว่าบุคคลเหล่านี้เนี่ยจะเป็นองค์ประกอบและเป็นส่วนหนึ่งของการที่จะเข้ามาสู่กระบวนการในเรื่องของการพูดคุย
ค่ะตอนนี้มีความชัดเจนบ้างหรือยังคะว่า หลังจากการที่นายกรัฐมนตรีเดินทางไปเยือนมาเลเซียจะเริ่มเปิดการพูดคุยสันติสุข เมื่อไหร่อะคะ
ท่านนายกรัฐมนตรีเนี่ย ได้มอบหมายให้สำนักงานสภาความมั่นคงแห่งชาติของไทย กับสำนักงานสภาความมั่นคงแห่งชาติของมาเลเซียเนี่ยเป็นช่องทางในการประสานงานเพื่อนำไปสู่การพูดคุย
ค่ะ
นะครับอันนี้ก็ดำเนินการมาระยะเวลาหนึ่งแล้วนะครับ สำหรับหลังจากที่ท่านนายกรัฐมนตรีจะไปมาเลเซีย ในวันที่1นี้เนี่ย ผมก็คิดว่าก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับ ที่จะนำไปสู่การพูดคุย ในระยะต่อไป
สามารถคาดการณ์ระยะเวลาได้ไหมคะว่าจะเป็นปลายปีหรือว่าต้นเดือนของมกราปี
ที่จะเริ่มพูดคุยนะผมว่าก็คงประมาณนั้นนะ
ที่ใช่ค่ะ
คงประมาณนั้นเนี่ยเพราะว่าจริงๆแล้วการทอดระยะ เวลาไปให้ยาวนานขึ้นเนี่ยมันไม่ได้เกิดผลดี ทั้งกับคนที่จะไปพูดคุยทั้งกับประชาชนในพื้นที่แม้กระทั่งกับผู้ที่ใช้ความรุนแรงด้วยนะครับเพราะว่าความสูญเสียที่เกิดขึ้นถามว่าใครได้ประโยชน์ ผมว่าไม่มีใครได้ประโยชน์เลย
มีความมั่นใจมากน้อยแค่ไหนคะว่าการพูดคุยสันติสุขในครั้งนี้จะทำให้สถานการณ์ในพื้นที่ภาคใต้ดีขึ้น
ผมมั่นใจว่าต้องดีขึ้นนะ ต้องดีขึ้นเพราะว่าที่บอกว่ามั่นใจว่าต้องดีขึ้นเนี่ยเพราะว่า โจทย์ของการทำงานของเราเนี่ยเราเป็นโจทย์ใหญ่ เป็นโจทย์ ที่เรากำลังมองชีวิตของคนในจังหวัดชายแดนภาคใต้ ว่าจะแก้ไขปัญหาให้เขาอย่างไร นะครับเป็นโจทย์ ที่มองไปถึงความ เจริญก้าวหน้านะครับของคน ของเยาวชนของอนาคต ที่จะมีไม่ใช่เพียงแค่ปีหน้าอีก5 ปีแต่หมายถึงอนาคตที่ยั่งยืนผมคิดว่าโจทย์นี้มันใหญ่กว่าเรื่องเล็กๆน้อยๆ ที่เราจะต้องแก้ไขปัญหามีกรอบมีความชัดมีการไม่นำ ข้อตกลงไปขยายผลในทางที่ไม่ถูกนะครับหรือว่า หลังจากที่พูดคุยกันแล้วได้ข้อตกลงแล้วเนี่ยก็จะมีการกำหนดกรอบในการแก้ไขปัญหาอย่างเป็นระบบ นะครับมีโรดแมพในการทำงานร่วมกัน ทั้งในกลุ่มของคณะผู้เจรจาเองฝ่ายไทยฝ่ายเจ้าหน้าที่ของรัฐแล้วก็ผู้ที่เห็นต่าง ผมคิดว่าเรื่องนี้ น่าจะเป็นคำตอบที่ดี ผมวาดหวังไว้อย่างนั้นนะครับ
ค่ะ
ซึ่งถ้าเป็นไปตามที่เลขาสมชคนใหม่คาดการณ์นะครับการพูดคุยสันติสุขก็น่าจะเกิดขึ้นในช่วงปลายเดือนธันวาคมนี้หรืออย่างช้าช่วงต้นเดือนมกราคมปีหน้าเราอาจจะเห็นทิศทางและโอกาสที่ภาคใต้จะก้าวไปสู่ความสงบหรือว่าสันติอีกครั้งในอนาคตได้ครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ